สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 1952 ถึงตอนนี้รวมเป็นเวลากว่า 24,912 วัน หรือ 68 ปีกับอีก 75 วัน นับถึงวันที่ 21 เมษายน 2020 ซึ่งยาวนานกว่าเจ้าของสถิติอันดับ 6 อย่างพระเจ้าฟรานซ์โจเซฟที่ 1 แห่งอาณาจักรออสเตรียฮังการีไป 87 วัน และกษัตริย์แห่งเกาะอังกฤษก็ยังคงเพิ่มสถิติต่อไปเรื่อยๆ และถือเป็นกษัตริย์ในลิสต์รายชื่อพระองค์เดียวที่ยังคงทำสถิติได้ต่อเนื่อง กษัตริย์พระองค์อื่นเสด็จสวรรคตแล้วทั้งหมด โดยตอนนี้สมเด็จพระราชินีนาถก็ทรงครองราชย์ทำลายสถิติของพระเจ้าปากันที่ 1 แห่งอาณาจักรมายา ยุคโบราณ ไปแล้วเกินกว่า 1 เดือนเหลือเพียงสถิติลำดับที่ 1 ของพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศสกับระยะเวลาการเถลิงบัลลังก์ที่ 26,407 วันลำดับที่ 2 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ของปวงชนชาวไทยนี้เองโดยท่านทรงครองราชย์ยาวนานถึง 25,694 วันและลำดับที่ 3 อย่างพระเจ้าโยฮันที่ 2 ของรัฐลิกเตนสไตน์ กับสถิติ 25,658 วัน